ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะผู้ชมคะช่วงเวลาแบบนี้นะคะเราจะมาขยี้กันกับกระแสที่หลายๆคนพูดถึงกระหึ่มโลกกันเลยทีเดียวกับการ comeback ค่ะของสี่สาวนะคะแห่ง BlackPink นั่นเองค่ะต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมคะคุ้มกับการรอคอยมากๆหลายๆคนเนี่ยรอคอยการ comeback การกลับมานะคะของสี่สาว BlackPink แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามาครั้งนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนมาครั้งนี้เรียกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างมากนะคุณผู้ชมกับเพลงที่หลายๆคนเนี่ยฟังแล้วแล้วก็คุ้นหูแล้วก็ติดหูแล้วก็เต้นตามเขาได้แล้วกับเพลง Pink Venom นั่นเองค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าในครั้งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะจะมีการ World Tour ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่า Born Pink World Tour ค่ะมาดูกันดีกว่าว่าช่วงเวลาแห่งการ World Tour ของพวกเธอเนี่ยเธอจะมีช่วงเวลาตอนไหนบ้างและไปกันที่ไหนบ้างนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้ช่วงเวลาวันที่ สิบห้า สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ทั้งหมดเนี่ยนะก็จะโชว์ฝีไม้ลายมือนะฮะในส่วนของการ World Tour เริ่มต้นกันที่ Korea เลยค่ะคุณผู้ชมในเดือนตุลาคมนะฮะในส่วนของเดือนพฤศจิกายนค่ะโอ้ก็ต้องบอกว่าไปกันหลายที่เลยนะคุณผู้ชมเล็กซี่หยิบยกมาบางพื้นที่ละกันอย่างเช่นในส่วนของชิคาโกนะฮะก็มีการไปโชว์ที่ชิคาโกด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของลอนดอนด้วยนั่นเองค่ะเดือนธันวาคมโอ้โหบินไปไกลมากเลยคุณผู้ชมในส่วนของปารีสนะคะแล้วก็ไปในส่วนของเบอร์ลินด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะหรือว่า สองพันยี่สิบสาม ค่ะก็ World Tour มาที่แบงคอกค่ะเตรียมตีตั๋วได้เลยนะฮะวันที่เจ็ดที่แปดมกราคมนี้เราจะได้เห็นนะฮะสี่สาวนะฮะแห่ง BlackPink นั่นเองส่วนในเดือนมิถุนายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะก็นู่นเลยค่ะจะไปกันที่ซิดนีย์นะคะแล้วก็ไปกันในส่วนของออกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนพูดถึงอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมในส่วนของท่าเต้นหลายๆคนเนี่ยเต้นกันได้แล้วนะคุณผู้ชมในส่วนของการร้องนะฮะหรือว่าในส่วนของ performance ต่างๆเนี่ยหลายๆคนก็จะเห็นถึงความน่ารักความแข็งแกร่งของแต่ละคนนั่นเองค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเอเชียไม่พอสำหรับพวกเธอแล้วนะฮะก็เรียกว่าเป็นการดังระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสี่สาว BlackPink นั่นเองค่ะและคุณผู้ชมล่ะเต้นท่ ของ BlackPink ได้แล้วหรือยังนะฮะหรือว่าได้มีโอกาสฟังเพลง Pink Venom แล้วหรือยังนะฮะอ่ะฟังก็ได้รวมไปถึงค่ะในส่วนของเต้นฝึกเต้นกันให้ได้นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีหน้าค่ะเราจะไปคอนเสิร์ตกันนะฮะไปดูคอนเสิร์ตของสี่สาว BlackPink ที่จะมาที่แบงคอกของเรานี่แหละค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเล็กซี่กำลังเก็บตังค์เพื่อจะตีตั๋วไปดูสี่สาวแล้วคุณผู้ชมล่ะเก็บตังค์กันได้กี่บาทแล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าปีหน้าเนี่ยศิลปินนะคะต่างชาติมาเล่นคอนเสิร์ตในเมืองไทยเยอะมากๆรวมไปถึงศิลปินไทยเองนะคะก็จัดคอนเสิร์ตเยอะมากๆเช่นกันณตอนนี้เราปั๊มแบงก์กันก่อน <laughs> ปั๊มเงินกันก่อนนะคะเราเชื่อแน่ว่ารักใครชอบใครชื่นชอบศิลปินคนไหนเราก็จะไปให้กำลังใจเกาะขอบเวทีให้กับศิลปินคนที่เรารักนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปปั๊มเงินต่อแล้วค่ะจะไปดูคอนเสิร์ต